สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ อีกหนึ่งคันนะครับ มาชมค่าย Honda นะครับ กับ Honda Civic FB FB ปี สองพันสิบสอง เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ มี push start นะครับ ภายในสวยภายนอกงาม ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ผ่อน ห้าพัน โดยประมาณ ผ่อน หก ปี สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้ Honda Civic FB ปี สองพันสิบสอง ภายในสวยๆนะครับ นี่ครับ มี push start นะครับ พวงมาลัย multifunction Central Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ เบาะภายในสีดำ โทนนี้สบายตาแน่นอนนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ผ่อน ห้าพัน โดยประมาณนะครับ ผ่อน หก ปี รถสภาพเดิมครับ ใครสนใจนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ มาชมมาเช็คทดลองขับได้เลยครับ รถอยู่มินบุรี โดยรวมนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ อะไหล่เยอะดูแลง่าย เพราะเป็นค่าย Honda นะครับ เจ้าตลาด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ push start ภายในสวยภายนอกงาม สีขาวสวยๆ สภาพดีๆนะครับ คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย สมาชิกสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ มาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ นำมาฝากนะครับ คัดเช็คสภาพแล้ว ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใด ภายในสวยภายนอกงาม ภายในระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า push start นะครับ พวงมาลัย multifunction เลยครับ รถโดยรวมเรียกว่าสวยครับ น่าจับจองเอาไปใช้งาน ใครสนใจนะครับ ชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับ มีรถหลากหลายให้เลือกนะครับ ลองคลิกดูในช่องนะครับ มีรถเยอะมากๆนะครับ ใครที่กำลังหารถมือสองนะครับ ก็จัดไปตามความชอบความพร้อม และความเข้าใจนะครับ ส่วนรถไฟฟ้า ใครจะไปรถไฟฟ้าก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ ความเข้าใจนะครับ และก็งบประมาณ สำหรับผมไม่เกี่ยงครับ รถไฟฟ้าหรือรถมือสอง รถไฟฟ้าผมก็มีขายครับ อนาคตก็ต้องขายรถไฟฟ้า ฉะนั้นใครที่ยังสนใจรถมือสองอยู่นะครับ ก็ลองชมดูได้นะครับ ไม่ขัดเลยครับ ใครถูกใจแบบไหนจัดแบบนั้น รถสวยรถดีเราคัดเราเช็คที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสอง ครับ Honda Civic FB ใครเข้าใจนะครับ มาดูได้ครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน ดูได้ครับ ขับเล่นก็ได้ครับ มาลองขับดูได้เลยครับ สตาร์ทเครื่องทีเดียวรู้เรื่องแน่นอนครับ คันนี้โดยรวมสวยครับ พร้อมจบมาได้เลยครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีออกรถศูนย์บาทให้ครับ